แรงงานต่างด้าวใช้สิทธิ์รักษาฟันได้เหมือนคนไทยเลยหรือเปล่าคะ
การรักษาพยาบาลมี สอง แบบก็คือแบบที่เป็นประกันสุขภาพโรงพยาบาลรัฐกับแบบประกันสังคม อธิบายก่อนถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยรักษาฟันอย่างเช่นขูดหินปูนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วทำให้กระทบกับฟันของเรา ฟันแตกฟันหักฟันหลุดฟันนู่นฟันนี่อันนี้รักษาได้ แต่ถ้าเป็นเคสของประกันสังคมได้สิทธิ์เหมือนคนไทยไปขูดหินปูนได้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนต่างด้าวจะไม่ค่อยชอบไปทำฟันกันเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะแบบไม่รู้ถ้าใครไม่รู้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกมา ไปแล้วก็ไปรอคิวนาน เพราะการที่เขาต้องแบบไปรออะไรสักอย่างหนึ่งนานๆทำให้เขาเสียเวลาในการทำงาน แล้วเขาก็ไม่อยากลางานไป บางกรณีหรือบางคลินิกอาจจะต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วค่อยไปเบิกทีหลังก็ได้ มันก็ทำให้ต่างด้าวเนี่ยไม่อยากทำยุ่งยาก ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เขาให้เราทำอยู่ เก้าร้อยเนาะค่าใช้จ่ายตรงนี้มันรวมทุกอย่างแล้ว
ที่ เก้าร้อย บาท
ต่อปีใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไปขูดหินปูน แปดร้อยเราอาจจะไปถอนฟันด้วยอีก สี่ร้อย บาทเป็น พันสองร้อย เราก็ต้องจ่ายส่วนต่างอีก สามร้อย เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะไม่ไปขูดหินปูนเก็บไว้ถอนฟันอย่างเดียวเวลาที่แบบมีปัญหาอะไรเงี้ยแรงงานต่างด้าวก็ไม่ค่อยจะชอบมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอยากจะมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้น